สองพันยี่สิบหก Panzer Eisenwolf หรือที่หลายคนเรียกว่า Iron Wolf คือ เอส ยู วี ตัวใหม่ที่ดุดันและล้ำอนาคตที่สุดคันหนึ่งที่เพิ่งเปิดตัว วันนี้เราจะพาไปชมกันทั้งดีไซน์ภายนอก ภายในสมรรถนะและราคาว่ามันจะคุ้มค่าขนาดไหน เริ่มจากภายนอกกันก่อน Eisenwolf มาพร้อมดีไซน์ที่บอกเลยว่ามีเอกลักษณ์สุดๆ ด้านหน้ามีชุดกระจังขนาดใหญ่พร้อมไฟหน้าเลดอัจฉริยะที่ส่องสว่างราวกับดวงตาของหมาป่าในความมืด เส้นสายคมชัดตัวถังบึกบึนบวกกับซุ้มล้อขนาดใหญ่ทำให้รถคันนี้ยืนหนึ่งเรื่องความน่าเกรงขาม แต่ก็ยังแอบซ่อนความสปอร์ตด้วยเส้นหลังคาที่โค้งลู่ลม ล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบสอง นิ้ว และวัสดุตกแต่งคาร์บอนไฟเบอร์เสริมความหรูหรา ด้านท้ายมาพร้อมไฟท้ายแบบบาร์เต็มแนวกว้างและท่อไอเสียคู่ซ้ายขวาที่ทำให้มันดูดุดันทุกมุมมอง เปิดประตูเข้ามาภายในบอกเลยว่าไม่ธรรมดา ห้องโดยสารตกแต่งด้วยหนังแท้อลูมิเนียมขัดและไม้จริงที่ได้จากแหล่งยั่งยืน จอดิจิทัลกลางขนาด สิบห้า นิ้ว และหน้าปัดคนขับ สิบสอง นิ้วปรับเปลี่ยนตามโหมดการขับขี่ เบาะแถวหลังเป็นแบบกัปตันซีทอที่มีระบบอุ่นและระบายอากาศ หลังคากระจกพาโนรามาทำให้บรรยากาศโปร่งสบาย ไฮไลท์คือจอ Head Up แบบเสมือนจริงระบบชาร์จไร้สายครบทุกแถวและเครื่องเสียง ยี่สิบสี่ ลำโพงที่ให้มิติเสียงรอบทิศทางระดับคอนเสิร์ต มาดูสมรรถนะ Eisenwolf ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เบนซิน วี แปด twin turbo พ่วงระบบไฮบริดให้กำลังสูงสุด เจ็ดร้อยยี่สิบ แรงม้าแรงบิด เก้าร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย ภายใน สามจุดแปด วินาทีเร็วไม่แพ้ซูเปอร์คาร์ระบบช่วงลมปรับอัตโนมัติขับเคลื่อน สี่ ล้อ และโหมดการขับหลากหลายรองรับทั้งถนนในเมืองทางไฮเวย์หรือเส้นทางออฟโรดสำหรับคนรักสิ่งแวดล้อมยังมีรุ่นไฟฟ้าล้วนที่วิ่งได้ใกล้กว่า หกร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง เรื่องราคาก็ถือว่าสมน้ำสมเนื้อ รุ่นเริ่มต้นไฮบริดอยู่ที่ประมาณ สี่จุดสอง ล้านบาท และรุ่นท็อปสุดสมรรถนะสูงแต่ราวๆ ห้าจุดหก ล้านบาท ซึ่งชัดเจนว่ามาเจาะกลุ่มเดียวกับ Lamborghini Urus หรือ Mercedes G-Wagon สรุปแล้ว สองพันยี่สิบหก Panzer Eisenwolf ไม่ใช่แค่ เอส ยู วี แต่เป็นการประกาศตัวตนที่ชัดเจน ดุดันล้ำสมัยและมอบทั้งความหรูหราและพลังที่หาตัวจับยาก เหมาะกับคนที่อยากโดดเด่นบนท้องถนนจริงๆ ขีดขีดขีด